สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาวทิตาภรณ์ยิ้มสงวน ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดบางขุนไทรผดุงวิทยา ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ดิฉันขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนวัดบางขุนไทรผดุงวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ ปัจจุบัน ดิฉันปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามค่ะ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะ จากประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งพบว่า นักเรียนยังขาดทักษะในการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในฐานะครูผู้สอน ดิฉันจึง ดิฉันจึงคิดหาแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยการเข้าร่วมประชุม พี แอล ซี กับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์และหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และสร้างสื่อการสอนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้กิจกรรมเป็นฐาน ร่วมกับการทำงานเป็นกลุ่ม โดยมีการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ออกเป็น ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อม ครูทักทายและพูดคุยกับนักเรียนเกี่ยวกับบ้านของนักเรียน โดยใช้คำถามภาษาอังกฤษว่าที่บ้านของนักเรียนมีกี่ห้อง และนักเรียนชื่นชอบห้องอะไรมากที่สุด จากนั้นครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบ Pre-test ก่อนการเรียนค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นนำเสนอ ครูให้นักเรียนดูรูปภาพห้องต่างๆ และอุปกรณ์ภายในบ้าน พร้อมคำศัพท์บรรยายใต้ภาพ จากสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนโปรแกรม PowerPoint ผ่านจอโทรทัศน์ โดยครูอ่านออกเสียงคำศัพท์ และประโยคคำถาม คำตอบ แล้วให้นักเรียนอ่านตาม ขั้นที่ สาม ขั้นฝึกหัด ครูแสดงบัตรภาพคำศัพท์ให้นักเรียนดู แล้วให้นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกัน จากนั้นครูสุ่มเรียกนักเรียนอ่านทีละคน พร้อมกับนำบัตรภาพไปติดไว้บนกระดาน ขั้นที่ สี่ ครูแบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่มค่ะ เพื่อให้นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่สิ่งของในห้องต่างๆภายในบ้าน โดยมอบกระดาษบู๊บและแผ่นภาพให้ โดยครูสังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียน ขั้นที่ ห้า ขั้นสรุป นักเรียนของแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของกลุ่มที่หน้าชั้นเรียน โดยครูและนักเรียนคนอื่น ในห้องร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบ post-test อีกครั้งหนึ่ง ครูเฉลยคำตอบ และครูและนักเรียนร่วมกันทบทวนคำศัพท์และสรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนในวันนี้ ผลจากการจัดการเรียนการสอนนะคะ พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในภาษาอังกฤษเกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้าน และสามารถจำแนกสิ่งของที่อยู่ในห้องต่างๆภายในบ้านได้ รวมถึงนักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น และเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ดิฉันขอจบการนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ